ครับมื้อนี้ ได้มีโอกาส มาเยี่ยมโรงเรียนนะครับของประเทศลาวเพิ่น อยู่โซนจำปาสักครับ นี่แหละครับสภาพทั่วไป นักเรียนมันครับเห็นลูกฟุตบอลมันดีใจ อุปกรณ์กีฬาเต็มแลนใส่เลยครับ คิดพ่อตอนสมัยเจ้าของเด็กหน่อยเด้อพี่น้องเลย
อ้าววันนี้มาพิเศษเหรอกรณีพิเศษ
กรณีพิเศษ
ปกติพักเสาร์อาทิตย์พักคือกันจ้ะ
มีโอกาสได้ศึกษาดูงานครับเบิ่งบรรยากาศ ลูกหลานทั้ง
เปิดแอร์นี่บ่เย็น
จำปาสักประเทศลาวครับ
พัดลมอีกเพิ่มอีกหน่วยหนึง
นี่แหละครับ มีต้นแต่ต้นนี่แหละครับต้นเสาหอมครับ
จอดไว้แล้ว
เรียนนอกห้องนักเรียนก็สิมาเรียนนี่แหละครับพี่น้องเลย ต้นไม้ต้นเดียวสามารถ ให้ความสุขของคนได้เกือบเป็นร้อยคนได้พี่น้องนะ นี่หอมแต่ครับ
เขาบ่ตัดได้
นี่แหละครับมีอาคารเดียวนะครับสภาพของ เรียนประเทศลาวเฮาครับ เพื่อนบ้านนะครับ ได้มีโอกาสนะครับคณะ ดูงานครับ เป็นคณะผู้บริหารเพิ่นครับ
แดดแห้ง
แดดมากเลย จ้า ขอบคุณค่ะขอบใจขอบใจ เนี่ยเพิ่นเอาน้ำมาให้กินครับ เบิ่งครับ นักเรียนน้อยๆ อนาคตเติบโต สบายดีลูกหลาน ไปลูกหลานถือไปข้างหน้าเด้อ ครับนี่นักเรียนลาวเฮาเนาะครับเนาะ ถือไปข้างหน้าเด้อลูกหลานเด้อ เพิ่นได้อุปกรณ์ดีใจหลายครับพี่น้องผม นี่ครับโอกาสทางการศึกษา เพิ่มโอกาสทางการศึกษาครับให้ประเทศเพื่อนบ้าน ไปลูกหลานไป
เนี่ยแจกก็ใช่
เบิ่งบรรยากาศครับ
จับมาทางในอย่าตีเด้อมันมี
ครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องโอ้ลูกหลานมันดีใจหลาย โทษเอาออกมาโชว์พร้อม <laughs> พอดีใจมันครับครับโอเคครับพี่น้องครับ